เวลาเราสวยๆ เวลาเราแบบผิวดีๆ มากกว่าอะไรเงี้ย ช่วงไหนผิวไม่ดีก็จะพยายามอยู่ในบ้าน ไม่ออกจากบ้านจนกว่าจะผิวดีอะไรอย่างเงี้ยเคล็ดลับเหรอคะก็จริงๆวุ้นวุ้นทำงานแบบออกแดดบ้าง แต่อาจจะไม่ได้แบบทุกวันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอ่อทาครีมกันแดดเยอะๆแล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็ทานทานทานเอ่อพวกน้ำผลไม้ที่มันแบบมีสารป้องกันแดดอะไรอย่างเงี้ย พวกน้ำแครอทอะไรที่มีเอ่อส่วนผสมเยอะๆอะไร การมีลูกไม่รีบมากหรอก เพราะว่าเขาก็บอกว่าเออทำงานไปก่อนก็ได้ เพราะเขาก็ทำงานถ้าเกิดเขามีลูกตอนนี้เขาก็ไม่มีเวลาเลี้ยงอยู่ดี ก็อยากมีแต่ว่าวุ้นก็ยังยังรู้สึกว่าปีนี้วุ้นมีอะไรทำเยอะอ่ะมีมีงานมีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องแบบรอแป๊บนึงมีแหละมีแหละ ไม่มีไม่ได้นะ <laughs> เขารู้อยู่แล้วว่าเราอยากได้อะไรแล้วเขาวุ้นเห็นเขาแอบคุยโทรศัพท์เยอะมากช่วงนี้วุ้นก็รอดูว่าอะไร
ค่ะ
จริงๆวุ้นวุ้นไม่ค่อยอยากได้อะไรมากหรอกแต่ว่าคือคือถ้าเกิดให้เขาซื้อให้อ่ะมันก็ไม่พ้นพวกแบบว่า เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยวุ้นไม่ได้อยากได้อะไรใหญ่ ๆ มากเอาแบบพอประมาณแบบใช้ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้วุ้นชอบยี่ห้ออะไรเขาก็จะซื้อให้ ก็เดี๋ยวไปญี่ปุ่นกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปช่วงสงกรานต์นะจะไปก่อนสงกรานต์ประมาณแบบเนี่ยแหละต้นต้นเมษาก็ไปแล้ว แล้วก็ช่วงสงกรานต์อาจจะอาจจะนอนอยู่บ้านแล้วค่ะ ก็เพิ่งถ่ายไปนะคะแล้วก็จริงๆ summer ถ้าถ่ายแฟชั่นคู่มันก็ต้องแบบว่าวิวหน่อยป่ะก็ต้องถามพี่คิดว่าเขาแบบกล้าหรือเปล่าเออเขาก็แบบว่ากล้าโชว์ซิกแพคหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็มีแผนไปถ่ายที่เมืองนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะขนาดไหนรอดู
ก็อย่างที่สาววุ้นเส้นบอกละค่ะว่าแน่นอนค่ะ เรื่องของความสวยความงามเนี่ยห้ามเด็ดขาดนะห้ามปล่อยให้โรยราค่ะและที่สำคัญค่ะเขาบอกว่ายิ่งทำงานอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เรื่องความสวยความงามเนี่ยสำคัญที่สุดค่ะส่วนเรื่องเขาบอกว่าสวยขนาดนี้เนี่ยเตรียมตัวจะปั๊มนะคะทายาทให้กับชาคริตหรือเปล่านะวุ้นเส้นก็เลยบอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้รีบต่างคนก็ต่างทำงานอยู่ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
ผู้ใหญ่เองก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรนะคะแล้วก็นะคะเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าจัดงานวันเกิดเป็นปาร์ตี้เล็กๆนะคะสำหรับเพื่อนๆเจ็ดนางฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าใช่ค่ะจัดก่อนเพราะว่านะวันเกิดจริงของสาววุ้นเนี่ยวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้นะคะแต่ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยสาววุ้นเนี่ยจะเดินทางไปนะคะกับคุณชาคริตไปท่องเที่ยวใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการฮันนีมูนอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะอ่ะส่วนสงกรานต์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะ
ปีนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าจะ plan ไปเที่ยวญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะนะอย่างที่สาววุ้นของเราบอกค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ต้องพักเบรกกันสักครู่
ค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
มาอยู่กันต่อนะคะกับช่วงที่สองค่ะในรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งานเปิดตัว Gillette Fusion Pro Glide ใหม่ค่ะ
ค่ะ
ที่สุดแห่งนวัตกรรมการโกนหนวดค่ะ Gillette ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายระดับโลก จัดงานแถลงข่าวระดับภูมิภาคอาเซียน เปิดตัว Gillette Fusion Pro Glide ที่พัฒนา เจ็ด นวัตกรรมใหม่ที่สุดแห่งเทคโนโลยีและดีไซน์ที่โดดเด่นค่ะ พร้อม ห้า ใบมีดที่บางเฉียบสู่การโกนหนวดที่ลื่นไหล ให้สัมผัสที่เกลี้ยงเกลานุ่มนวลทุกจังหวะค่ะ งานนี้นะคะก็ได้สี่หนุ่มสุดหล่อโย่งอาร์มแชร์ค่ะ แล้วก็พี่ตู่ภพธรเนี่ยมาร่วมงานด้วย พร้อมด้วยดาเรียส ชินาดยา นักแสดงและนายแบบ brand ambassador Gillette จากประเทศอินโดนีเซียค่ะ และปีเตอร์เดวิส นักแสดงชื่อดังตัวแทนชายหนุ่มในแบบ Gillette จากประเทศมาเลเซียเนี่ยมาร่วมงานด้วยค่ะ ก็มีโอกาสได้เจอตัวพี่ตู่นะคะ ก็เลยขออัปเดตสักนิดนึงว่า feedback ของเพลงพูดทำไมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็ซิงเกิลที่สองเนี่ยจะเป็นแบบไหน เห็นว่ามีบทบาทเอ่อเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกำลังทำหน้าที่เป็นโค้ชในรายการ The Voice Kids ด้วย ครั้งแรกเนี่ยที่ติดต่อมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็มีการปรึกษาโค้ชสแตมบ้างหรือเปล่า คาดหวังไว้ยังไงบ้าง แล้วก็งานด้านภาพยนตร์เนี่ยจะมีให้แฟนๆได้ติดตามไหมเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ปล่อยไปแล้วดีครับ แล้วก็จริงๆจริงๆตอนนี้มันก็จะต้องปล่อยซิงเกิลสองแล้วล่ะ เพราะว่า
อืม
ผมเชื่อว่าพูดทำไมก็ได้ทำงานของมันเต็มที่แล้ว แล้วก็
ครับ
ไปที่ไหนก็มีคนร้องได้แล้วครับ ตอนนี้ต้องรีบรีบปล่อยซิงเกิลสองใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็ arrange เองแล้วก็ produce เองแต่งเนื้อทำนองเองด้วย แต่ว่า อ่า เอ็ม วี เนี่ยก็จะมีรุ่นพี่ที่ทำโปรดอย่ามาสงสารทำหลาย ๆ ตัวเนี่ยมาช่วยช่วยดูแลให้ เฮ้ยหายเครียดเลยครับ ตอนแรกตอนแรกก็กังวลครับ เพราะว่าหนึ่งคือ เพลงแรกปล่อยออกมาคนน่าจะอยากจะฟังเพลงผมร้องเพลงช้าเนาะ
อืม
แต่พอปล่อยเพลงมีจังหวะขึ้นมาแล้วแล้วโดนด้วยเนี่ยก็รู้สึกเออดีใจ แล้วก็ เรียกว่าเพลงต่อๆไปนี่ก็ ก็ ลดลด pressure ลงไป ใช่ใช่ครับคนอยากจะคนชอบทำร้ายตัวเองนะชอบฟังเพลงเศร้า ก็เลยน่าจะปล่อยเพลงเศร้า สนุกครับสนุกคือคือได้เห็นจริง ๆ ว่าเด็กไทยก็มีความสามารถเยอะมาก แล้วก็จริง ๆ มันมันเกินยุคสมัยของเราอ่ะ อย่างสมัยเราเนี่ยเด็กก็จะเป็นแนวหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เด็กสมัยเนี้ยเขาจะได้ ได้ฟังอะไร เยอะขึ้น
ครับ
ด้วยอินเทอร์เน็ตด้วย YouTube เนี่ยเขาได้ได้ฟังศิลปินที่ สมัยเราเด็กๆเราจะหาฟังไม่ได้
อือฮึ
เพราะว่ามันอยู่ข้ามประเทศไปเขาไม่ได้เอาเข้ามาเปิดในเมืองไทย
ครับ
แต่ตอนนี้คืออยากฟังอะไรก็หาได้เด็กๆก็จะมีความรู้หลากหลายขึ้นเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับแนวเพลงนะฮะแล้วก็เราก็จะจะจะได้ฟังตรงนั้นจากเด็กกลุ่มนี้
ครับ ครับ
ด้านนี้ตอนละครพวกพวกซิทคอมพวกอะไรยังไม่มีครับ ตอนนี้ก็ทำเพลงกับรายการนี้ผมว่าก็เต็ม
ครับ
เต็มมือแล้วครับ พยายามจะทำเพลงให้เสร็จมากกว่าครับด้วยด้วยเหตุนั้นมากกว่า
อืม
ก็เลยไม่ ยังไม่ได้ไป ลอง cast หรืออะไร แต่ก็มีติดต่อมาบ้างครับไม่เยอะครับ แต่ว่ามีบ้าง
ค่ะพี่ตู่ของเราก็บอกเลยนะคะว่า
ค่ะ
feedback ของเพลงพูดทำไมเนี่ยตอนนี้เนี่ยดีมากๆเลยค่ะก็เลยเตรียมจะปล่อยซิงเกิลที่สองออกมาแล้วแต่ว่าครั้งนี้นะคะจะเป็นเพลงช้าบ้างเพราะว่าฟังเพลงเร็วมาแล้วหลายเพลงแล้วก็เรื่องการที่เป็นโค้ชในรายการ
ค่ะ
The Voice Kids นั้นเขาบอกว่าสนุกมากได้เห็นเด็กๆไทยนะคะมีความสามารถก็รู้สึกดีใจด้วยแล้วก็ครั้งแรกที่ติดต่อมาเนี่ยก็ลังเลอยู่นิดนึงไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยนะคะแตกต่างกันเยอะเด็กเนี่ยจะมีอะไรที่บอบบางมากกว่าผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสปรึกษาโค้ชสแตมเพราะว่าสแตมเนี่ยงานยุ่งมากๆเลยส่วนงานด้านละครเนี่ยนะคะก็ยังไม่มีเพราะว่ามีรายการ
ค่ะ
The Voice Kids แล้วก็ทำเพลงเนี่ยก็ยุ่งพอควรอยู่แล้วค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ด้านของหนุ่มโย่งอาร์มแชร์กันบ้างค่ะงานนี้นะคะก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Gillette ด้วยนะคะแน่นอนจะเจอตัวหนุ่มโย่งในงานนี้นะคะก็ต้องขออัปเดตสักนิดนึงดีกว่านะคะเกี่ยวกับเรื่องผลงานของเขานะคะเขาบอกว่าอยากจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยผลงานของหนุ่มโย่งเนี่ยมีอะไรบ้างคะเห็นบอกว่าวันก่อนเนี่ยเพิ่งถ่ายทำ
ค่ะ
เอ็ม วี ไปจริงไหมนะคะแล้วอัลบั้มเต็มเนี่ยจะได้ฟังกันเมื่อไหร่คอนเสิร์ตล่ะคะจะมีให้ดูไหมแล้วเขาบอกว่าเห็นว่าตอนนี้หนุ่มโย่งของเราเนี่ยนอกจากจะทำอัลบั้มแล้วเนี่ยยังเอาเวลาส่วนตัวเนี่ยผันตัวเองไปเป็นนักกีฬาโปโลอีกด้วยจริงไหมนะคะแล้วรวมไปถึงนะคะมีข่าวบอกว่าหนุ่มโย่งเนี่ยของเราเนี่ยไปทำรายการเป็นโปรดิวเซอร์รายการรายการหนึ่งแต่ว่าจะเป็นรายการอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่คะโย่งเนี่ยจะมีเจ้าตัวน้อยสักทีแล้วถ้ามีเนี่ยอยากจะได้หญิงหรือชายเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ค่ะ
เพลงเนี่ยอาจจะหายไปนิดนึงแต่ว่าแต่เรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีอยู่ตลอดใช่ไหมครับแต่ว่าก็ตามสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนเพลงหลายๆคอนเสิร์ตทุกๆคอนเสิร์ตเลยก็บอกว่าเดี๋ยวมีเพลงใหม่เดี๋ยวมีอัลบั้มใหม่ตอนนี้มีแล้วฮะ ก็เพิ่งปล่อยทุกทั่วทั่วประเทศไปเมื่อวานนี้ชื่อเพลงฝันหรือเปล่าครับดนตรีจะเป็นดิสโก้ครับจะเป็นเพลงสนุกสนุกเป็นเต้นได้เลยร้องตามได้ง่ายมากแล้วก็ส่วนเนื้อหานี่ก็จะเป็น คือจะบอกว่าเพลงนี้ผมจะ ทำไว้เพื่อจีบสาวเลยเออน่าจะช่วงหลังสงกรานต์ครับหลังสงกรานต์ได้ดูแน่ๆก็จริงๆยังยังไม่เชิงเป็นนักกีฬาตัวครับคือคือฝึกแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเป็นนักกีฬาครับตอนนี้ก็ ฝีมือ ที่จะลงแข่งได้อีกผมว่าอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้ลงละคือผมขี่ม้ามาเกือบสามปีแล้วครับขี่ม้าขี่ม้าเป็น riding เป็นก็กระโดดข้ามเครื่องกีดขวางเนี่ยก็แข่งเข่งบ้างแต่ว่าพอโปโลเนี่ยเอ่อมันมันมันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับมันเป็นวิธีขี่อีกแบบหนึ่งเลยก็เกมจะดุเกมจะ ดูเดือดนะครับจะเร็วมากก็ต้องใช้สติแล้วก็ต้องใช้ร่างกายอันนี้ก็ต้องไปไปฝึกใหม่ต้องไปฝึกมันมีทักษะการตีลูกมันมีทักษะ การโอ้เยอะแยะสนุกมากครับหวังว่าคงเป็นเร็วๆนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ปล่อยปล่อยเป็นตามธรรมชาติเพราะว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เร่งเลยเขานะครับคือถ้าเขาอยากจะมาเขาก็มาเองครับโอเคครับ happy ครับคุณพ่อคุณแม่ก็สบายคุณแม่คุณก้อยก็มีความสุขน่ารักมากครับผมเอ่อผมชอบผมอยากได้ผู้ชายฮะ อยากผมผมอยากได้ผู้ชายมาเป็นเพื่อนเลยเล่นกีฬาขี่ม้าด้วยกันอะไรเงี้ยอะไรอย่างนั้นนะครับคุณก้อยก็คงอยากได้ผู้หญิงปกติเคยเคย casting เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันมันยังไม่เจอบทที่ใช่อะฮะส่วนมากก็อาจจะเป็นศิลปินใช่ไหมครับตอนช่วงไว้ผมยาวก็จะเป็นอ่านนักดนตรีศิลปินอะไรอย่างงี้แล้วก็ มือปืนก็เคยปลัดอำเภออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่จริงๆครับ แต่ก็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 รอบทที่ที่ใช่อยู่ อาจจะเป็นตอนนี้อาจจะเป็นนักกีฬาหรือว่าอาจจะเป็นแบบ เอ่อหนุ่ม หนุ่มอายุเท่านี้อะไรเงี้ยอายุเท่าผมอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในเมืองหรือมาหาความฝันหรือว่า อะไรก็ตามครับรักเลยฮะคือคือถ้ามีใครที่แบบสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ <laughs> อาร์มแชร์นะครับก็มีซิงเกิลใหม่นะครับชื่อเพลงฝันหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูตารางงานของอาร์มแชร์ได้นะครับที่ facebook dot com นะครับ slash armchairpopband นะครับหรือไม่ก็ Instagram กับ Twitter ของโยอาร์มแชร์ก็ได้ครับ
ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของหนุ่มโย่งอาร์มแชร์ค่ะ
ค่ะ มาปิดท้ายรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะคะ กับภาพบรรยากาศงาน Bangkok International Magic Extravaganza สองพันสิบสาม ค่ะ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เนี่ยนะคะ ก็ระเบิดเทศกาลมายากลระดับนานาชาติอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ Bang- เอ่อ Bangkok International Magic Extravaganza สองพันสิบสาม ค่ะ ยกทัพสุดยอดนักมายากลชื่อดังจากทั่วโลกเนี่ยนะคะ กว่า ยี่สิบ ชีวิต มาขึ้นเวทีโชว์ลีลามายากลคอนเสิร์ตค่ะ สุดมหัศจรรย์เนี่ยให้คนไทยได้ชมฟรีตลอดทั้งงานเลยด้วยนะคะ ภายในงานเนี่ยค่ะก็ยังมีนักมายากลเลื่องชื่ออีกคับคั่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปีลูเจอร์เมนค่ะ จากประเทศฝรั่งเศส แล้วก็นักมายากลที่เก่งๆจากอีกหลาย ๆ ประเทศเลย รวมทั้งมีโชว์การเล่นมายากลของนักมายากลที่เก่งที่สุดในเมืองไทยด้วยทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นจูเนียร์ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ค่ะ อืม
สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ ว้าว Officially beginning from today until thirty-first of March twenty thirteen. ครับผมก็เป็นการเปิดการเป็นทางการนะครับกับงานไมโครนะครับ Bangkok Extravaganza ครั้งที่ ห้า นะครับ
ก็เป็นว่าใครที่ว่างนะคะก็สามารถนะคะไปชมกันได้นะคะที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะบริเวณชั้น สาม นั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาของคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปเหมือนเคยค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ บี วัน ค่ะ
ค่ะ เรื่องภายในเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่า บี วัน เนี่ยเขาเป๊ะอยู่แล้วค่ะ ดาราแล้วก็พริตตี้เนี่ยนิยมใช้กันมากๆ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนค่ะ ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวเนียนสดใสดูดีแล้วก็มีออร่าค่ะ หาซื้อได้แล้ววันนี้นะคะ ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ก่อนจากกันไปเหมือนเคยค่ะ ที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ